ใครเนี่ยโดจะตามใครไปเนี่ย น้องอะไร เนี่ยสองคนนี่น้องอะไร น้องอะไรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โดนี่น้องอะไร
น้องน้ำ
น้องน้ำแล้วใครอีกคนนี่น้องอะไรจำไม่ได้เว้ยจำได้คนเดียว จำน้องน้ำได้คนเดียว น้องอะไรเนี่ยคนนี้น้องอะไร น้องอะไร
น้องน้ำ
คนนี้
น้องไหน
คนนี้น้องอะไร น้องฟาง
ฟาง
เขาน้อยใจจำเขาไม่ได้เนี่ย
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
ครับเพื่อนๆครับ
tall buildings as the chemicals they take us higher.
17:28 น. เราวิ่งอยู่ในพื้นที่ของ ศูนย์ฝึกทหารใหม่
The night's young
กองทัพเรือนะครับ
and it's just begun
เรากำลังจะไปหา
as she puts her hand in
ลุงตู่ทอรอกันครับ
สวัสดีค่ะ
โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ย วันนี้ลุงตู่ ไปรอเราแล้วอยู่ที่บ้านพักรับรองศูนย์ฝึกทหารใหม่นะ เราเคยเข้ามาที่นี่คุณจำได้ไหมเนี่ยมีรูปน้องหมาเนี่ย
จำได้ อืมจำได้
เราเคยมา
ทำบุญด้วย
ทำบุญแล้วก็เขาเป็นศูนย์
โจรฝึกสุนัข
ฝึก สุนัขแล้วก็รับสุนัขจรจัดอ่ะ ตอนนั้นเรามาทำบุญที่เนี่ย แล้วก็เข้าไปดูในเนี้ย ทฤษฎีใหม่ของ ในหลวงรัชกาลที่9อ่ะเคยเข้าไปดูเคยมีคลิปนะเพื่อนๆแล้วเข้ามาครั้งนี้รู้สึกว่าเขา
อืม
ต้นไม้หรือว่ามีการปรับปรุง สวยสดงดงาม กล้องตอนนี้ใช้ Action Cam ถ่ายนะฮะอาจจะ แสง ถ่ายในที่แสงน้อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ผมว่าแสงอย่างนี้บรรยากาศดีนะเพื่อนๆครับ เดี๋ยว เราไม่ได้นอนที่นี่นะลุงตู่นอนที่นี่ แต่เราเข้ามาพบปะสังสรรค์กัน เราได้ที่นอนอยู่ด้านนอกฮะเพราะว่าในนี้เนี่ยบ้านพักรับรองเต็มหมด
หมด
เต็มหมดพี่โดบอกเต็มหมด
หมด
ไปเดี๋ยวไปเจอลุงตู่กันครับ เลี้ยวเข้ามาทางด้านที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร อะไรขามนะแหลมขาม
เลี้ยวซ้าย
หรือหาดขามนะ ดูป้ายก่อน
โอเค ครับ
เนี่ย จำได้ไหมคุณ เรากับคุณตู่เคยมาร้านกาแฟตรงเนี้ย
จำได้ อืมอืม
ร้านกาแฟมหาอะไรนะ
เลยคือครับ
แล้วเขาอยู่ที่ไหน
ร้านกาแฟ
เอาเขาอยู่ร้านกาแฟ
มหาด มหาดคาเฟ่ ร้านกาแฟชื่อว่ามหาดคาเฟ่
อีก500 เมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
แต่ตรงนี้ก็เป็นบ้านพักของ ข้าราชการนะฮะ นี่ อยู่ชายทะเล
อะไร
เขาก็วิ่งออกกำลังกายกันครับข้าราชการ
อากาศ รุ่นโต อ่ะ
ร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ร้านมหาด
อ่ะ
เขาอยู่ที่นี่เหรอ
เดี๋ยวโทร เนี่ยร้านกาแฟ
อืมจำได้
มาตรงร้านกาแฟแต่ว่า
มุ่งหน้าทางเหนือแล้วเลี้ยวซ้าย
มันเป็นวันเวไง
คือ
เลี้ยวซ้าย
มาหาด
แล้วเลี้ยวขวา
เลิก
ชมวิวทะเลกันครับ บ้านพักรับรองก็อยู่ในแอเรียนี้แหละ มีสระว่ายน้ำด้วย
เลี้ยวขวา
พื้นที่ของกองทัพเรือ
กองทัพเรือ
ลุงตู่อยู่ที่ไหนอะ
ที่โต
บ้านพักรับรอง
เหรอ
เราไปตรงบ้านพักรับรอง เมื่อกี้เขามีป้ายนี่ไงเมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้เขาไม่ให้เขาให้วน
อืม
เราก็เลย ต้องวนมาตรงนี้
เรือ
บ้านพักรับรองเราไปในสวนที่เป็นบ้านพักรับรองฮะ
อีก200 เมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อย
มาบรรยากาศดีเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
บรรยากาศดีๆบรรยากาศดีๆ
บรรยากาศดีๆ
ตอนหายใจ
โอ้ยน้ำท่วมทาง
น้ำท่วมทาง
ไปไม่ได้
เบี่ยงขวาเล็กน้อย แล้วคุณจะถึงจุดหมาย
อุ้ยไปไม่ได้นะมันไม่ใช่ท่วมทางนะคุณ
ไม่ใช่
น้ำท่วมทาง นี่ไปยังไงอะ
ไม่
ไปไม่ได้
ได้
โอ้ยดีนะที่เราไม่มาตอนกลางคืน
นะ
ไปดูเขาไปได้รถคันหลังเขายังจะไปเลย
ไหน ไปไม่ได้
ก็นี่ไงคันหลังเขาตามมา
อ่าไม่ไปไม่ได้นะคุณอย่าเลยนะ
เดินลงไปดูคุณไปยืนถือกล้องตรงนู้นไปฉันจะถือกล้องลงยืนตรงนั้น
ไม่เอาไม่เอา
คิดนะคิดนะ
มันเป็นโคลนลงไปใครจะไปกล้าถ่าย
ขวา โคน
ขี้โคลนเห็นไหมโดโด้ยังว่าขี้โคลนเลย
ก็ให้ยืนตรงนี้ยืนหัวมุมนี้
นี่ ไม่ไปหาลุงตู่เหรอ
ลุงตู่ชอรอ
ไปไหมตกลงไปไหมกลับหรือกลับกรุงเทพ
ไม่ใช่เออ เรา กลับที่พักดีกว่า
ฮะ
ครูตั๊กเขาไม่กล้าไปฮะ
เพราะมัน มันอันตรายนะ
รถเมื่อกี้เขาก็ทำท่าให้ดูแล้ว
อันตราย
อ่า
นี่ครูตั๊กกลัวเมื่อกี้
อ่า เพราะมันลื่นไงแล้วก็
ลื่น
ลงแล้วลงน้ำ
ลงแล้ว
มันลื่นนะค่อยๆนะ
เป็นฝายน้ำล้นเขาเรียกว่าฝายน้ำล้น
เดิน
บ้านพักรับรองต้องผ่านฝายน้ำล้น
เขาบอกค่ะ ลุงตู่บอกเหรอ
ไม่รู้ไม่ได้บอก เป็นพื้นที่ที่เราเพิ่งเคยมา
เดิน
นี่ไงตรงเนี้ยก็มีเป็นบ้านพักรับรองลองมองหารถลุงตู่ดิ
นะครับรอ ลุงโต
ก็มองอยู่เนี่ย
นี่ไงมีบ้านเป็นหลังๆ
อืม
รับงานวันเกิดเขาเนี้ย
นี่เขามีสนามกีฬาเล่นด้วยนั่นน่ะ
คุณมาถึงแล้ว
งานวันเกิดลุงตู่ทอ
บอกมาถึงแล้ว อ่ะโทรหาลุงตู่นู่นเปล่ารถลุงตู่
อืม
ดีดีมา
นี่ดูนี่ นี่นั่งเล่นตรงนี้คุณเห็นไหม
เล่นเอง
นั่งเล่นชมวิว
ชมวิว
มีศาลา บรรยากาศดีนะ
แม่พิมพ์บอกว่าคุณตั๊กน่าจะหยอด ข้างล่างไว้สัก คิดว่ามันจะ
ใช่หรือเปล่าดูดีๆ
หรือเปล่า
เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปเขาว่าเอา
ก็เลยหัวล้นลงตู่
หัว
ดูสิลงได้ไหม
ลงได้ไหม
ได้ หัวล้นลงตู่นั่นไง
กลับบ้าน อืมอืม อืม
เนี่ยทะเบียน
อืม
2992
ลงมาได้ไหม
มาถึงแล้วเราจอดนี่เลยจิโก
น้อง
ลงมาแล้วลงมาแล้วหวัดดีครับคุณตู่หวัดดีครับหวัดดีครับที่จริงหวัดดีกันแล้วล่ะหวัดดีเข้ากล้องอีกทีหนึ่ง
สวัสดีครับ
เราอยู่ตรงนี้เราอยู่ที่
อยู่ตรงนี้เหรอ
ศูนย์ฝึกทหาร
บ้านพักรับรองศูนย์
ศูนย์ฝึก
ทหารใหม่ครับ
ทหารใหม่ แล้วเมื่อกี้รู้ป่ะที่ผมช้าผมจอดอยู่ตรงที่ ถนนมันเหมือนเป็นหลุมลงไปแล้วมีน้ำอ่ะ อยู่ครึ่งชั่วโมงตรงนั้น ไม่มีใครมาก็จอดอยู่ตรงนั้นแล้วก็เดินดูเอ๊ะเราจะทำยังไงมันมีทางอ้อมทางลัดไหม
ร้านกาแฟมันอยู่ตรงนั้นที่เคยมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ครูตั๊กเขาไม่ให้มาเขาบอกอย่าลงไปลงไม่ได้ลงไม่ได้มันเป็นเหว
ก็มันเป็นทางผ่านแต่ว่า
แล้วพอดีมีรถกระบะมาคันหนึ่งเขาเห็นเราจอดอยู่นานเขาเลยแซงเขาลงให้ดูเลยฟึบลงไป
มันเป็นจุดวัดใจครับ
ครูตั๊กก็บอกไม่ได้ไม่ได้เพอไปไม่ได้ห้ามไป
แล้วตกลง นอนไหนฮะเนี่ย
ว่า ก็มีข้างนอก ออก
ได้เช็คยังครับ
เรียบร้อยเข้าไปแล้ว
อ๋อเข้าไปแล้วเพราะเมื่อกี้ผมไปเช็คไปสองที่ตรงหน้าโรงเรียนครับ
แล้วก็ ฮะ
ผึ้งหวานเต็ม
เต็มหมดเต็มหมด ก็ได้แล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราก็หยุดแล้วไปปุ๊บก็ไปนอนอย่างเดียวจบ <laughs> ไม่มีอะไรมากไม่ต้องเป็นวิวทะเลอะไรก็เป็นที่พัก
คือน่าบางครั้ง ไปวิวทะเลบางทีมันมืดแล้วก็ไม่ได้เห็นอะไร
ใช่ ใช่ ก็เราก็คิดว่าเอ้ยเราก็มาเนี้ยเราก็นั่งอยู่เนี้ย สามทุ่มก็คงยังเขาคงยังไม่ให้เราออกไปหรอก
เช้าเรากำลังจะทำ อะไรนะแกงจืดเต้าหู้หมูสับ ใบอะไรผัดไข่นะใบเหลียงผัดไข่
ใบเหลียง
แล้วก็ อะไรนะไข่เค็มอันนี้มื้อเช้าที่เราจะทำไว้
ฮะ นี่ตรงนี้เขาเรียกว่าทะเลอะไรเป็นอ่าว
ผมดูจุดเขาเรียกอะไรนะแหลมขามเหรอครับ
แหลมขามใช่เมื่อกี้เห็นป้ายอยู่แหลมขาม
แหลมขาม
แต่ว่าเป็นพื้นที่ของกองทัพเรือใช่ไหมฮะ
ที่ ครับศูนย์ฝึกทหารใหม่เขาดูแลอยู่ กรมยุทธศึกษาทหารเรืออะไรประมาณนี้
ครับ แต่เราเคยเข้ามาตอนนั้นจำได้ที่ว่าพาน้องหมาอะไรนะ
ครับมา
มาเลี้ยงน้องหมา
แล้วเราก็มากินกาแฟ
แล้วก็มีศูนย์ ร้านกาแฟแล้วก็มีศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์อะไรนะ
การเกษตรเกี่ยวกับอะไรบ้างครับที่เรา
ใช่ใช่ของในหลวงใช่เราเคยเข้าไปมีคลิปอยู่ฮะเดี๋ยวให้เพื่อนๆเขาไปดูคลิป
มีในหลวงด้วยที่เราเป็น เท้าความหลังเมื่อเท่าไหร่ฮะ22 ปีที่แล้ว
ใช่22เลยเหรอ22 ปีเลยเหรอ <laughs> เคยเข้ามาหนหนึ่งเคยเข้ามาหนหนึ่งที่นี่ โอเคครับเดี๋ยวมาดู ในรถมีกับข้าวเพียบเลยเดี๋ยวลงมา
โอ้แล้วจะกินกันหมดไหมเนี่ย
ซื้อมาจากซากแง้ว
พอดีอยู่ดีๆมีคนเขาร้องลั่นปังเขาไปตลาดทันทีทันใดกันเลย
ร้องว่า
ได้
โชคดี
โอ้ถ้าเราซื้อลอตเตอรี่นะถูกสามตัวท้ายนั่นน่ะ 656
<laughs> คุย เรื่องนั่นนะนั่งบริกรรมคาถามาตลอดทางครูตั๊ก
เออจะได้
แล้วมาแล้วไปไหนมาครับมาช้าเนี่ยไปไหนมา
สวัสดีครับปีใหม่ครับสวัสดีครับเจอกันทริปนี้ครับ
ไปจ่ายตลาดมาใช่ไหม
พอดีไปจ่ายตลาดครับ พอดีมาเที่ยวทะเลก็เลยจะหาอาหารทะเลทานหน่อย
เที่ยวทะเล ใช่ แต่อย่าเพิ่งแกะนี่แค่อันนี้นี่อันนี้ก็เพียบแล้วนี่เอามาจากกทมเมื่อกี้ไปแวะตลาดซากแง้ว
ซากแห้ว
ซากแง้วเปล่าเรียกซากแง้วเปล่า
แถวไหนฮะ
คนเยอะมาก
เนี่ยแถวนี้แหละซากแง้ว อะไรอ่ะ
วันนี้มีข่าวดีไหม
นี่
ซื้อ54 45จะซื้อ
อ๋อ เต็มเต็มเลยฮะ
ไม่ใช่ แต่ซื้อข้างบนไม่ได้ซื้อข้างล่าง
คุณยุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายให้ครบก่อน
สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งครับ
สวัสดีครั้งหนึ่งวันนี้เราอย่างที่บอกครับเราจะสังสรรค์ ชายทะเล เดี๋ยวมาดูว่า ทีมหากับข้าวเขาไปซื้ออะไรมาครับ
พิสูจน์ได้ฮะ น่าจะ
พอเฮปุ๊บสตาร์ทรถเลยป่ะ
สตาร์ทรถเลยครับ
เฮปุ๊บสตาร์ทรถเลย
มีไฟแช็กใช่ปะ
ตู่ทำอะไร อะไรน้ำเก๊กฮวยอ๋อชงน้ำมะนาวให้ผมกิน
ครับ
อันไหนเอาอีกนิดนึงชอบเปรี้ยวๆ
อีกนิดนึงนะลูก
ชอบเปรี้ยว
คาราบาวไม้ไผ่
ผมไม่ได้บีบเลย
ๆ
เอาเข้าตู้เย็นเลยครับ
นี่
คาราบาว
เก๊กฮวยมะนาวฮะ เก๊กฮวยมะนาว
คิดหุ่นมะนาว
เก๊กฮวยมะนาว
คนหน่อย
เก๊กฮวยมะนาว ทหารเรือเขากินกันอย่างนี้เหรอเก๊กฮวยมะนาวอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มะนาวครับ ขาด สารวัตรนบไปหน่อย
<laughs>
ไปอบรม
มาไหมครับอ๋อ ติดอบรม
ขาดใคร
สารวัตรนบอบรมอยู่เนี่ย
สารวัตรนบอ๋อ
มาแล้วนะ
พอ พอมาถึงอ่ะ อาจารย์เขาก็ถามเลยว่า เขาไม่มาเหรอ
เราไม่มา
ไหมพ่อ ดกเก็บไหมพ่อ
เดี๋ยวช้าๆ
ช้า
ก่อนพระอาทิตย์ตกดินเรา มาเดินชมวิวก่อนฮะระวังรถ นี่ไปตกปลา
รออีกหนึ่งคืนกลับบ้าน
โดครับโด ใครเนี่ยโดจะตามใครไปเนี่ย น้องอะไร เนี่ยสองคนนี่น้องอะไร น้องอะไรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โดนี่น้องอะไร
น้องน้ำ
น้องน้ำแล้วใครอีกคนนี่น้องอะไรจำไม่ได้เว้ยจำได้คนเดียว จำน้องน้ำได้คนเดียว น้องอะไรเนี่ยคนนี้น้องอะไร น้องอะไร
น้องน้ำ
คนนี้
น้องอะไร
คนนี้น้องอะไร น้องฟาง
ฟาง
เขาน้อยใจจำเขาไม่ได้เนี่ย วันนี้น้ำลงเนาะดูตรงนู้นแนวตรงนี้มันเห็น นี่ฮะ แล้วยืนถ่ายรูปตรงนี้หน่อย นี่ถ่ายรูปกับประภาคาร ว่ายืนตรงนี้ เล่นน้ำทะเลไหม แต่ตรงนี้ชายหาดก็ไม่ค่อย อะไรนะเป็นหินเนาะไม่ค่อยมีทราย ก็เลย นักท่องเที่ยวก็ ไม่ค่อยนิยมเล่นน้ำนะส่วนมากจะมาตกปลานะเมื่อกี้มีขี่มอไซค์ เห็นเป็นมีเบ็ด เป็นพรานเบ็ด ไป มาตรงนี้ น้ำทะเลคงหนุนขึ้นมาแหละก็เลยทำให้ หญ้าอาจจะตายไปบ้าง แดดร่มลมตกพระอาทิตย์ตกดินครับ นู่นก็ดูเจ็ตสกี เขาเล่นเจ็ตสกีนะมีเรือประมงมาอยู่แถวนี้ด้วย ยืนอะไรยืนอะไรยืนแอบมองสาวเหรอ ยืนแอบมองสาวเปล่า
นี่
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย โอ้ทะเลแสนงาม
โอ้ทะเลแสนงามฟ้าที่ครามสดใส มอง
มองเห็น
มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเลหาดได้งามเห็นดู ดูใจมือปูปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล ดูกัน
ร้องเพลงอะไรนะ ชวน ร้องเพลง
คนงาม ย้ายมัน
จะพาไปเที่ยว อ่ะ1 2 3
เดี๋ยวน้องดำ
พี่จะพา
ไปลงแล้วไปเที่ยวเลย เด็ดที่ใต้ตาตอไม่ เหมือนเนาะไม่เหมือนไม่ล้อ ไม่นาไม่มองนะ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 ละใครละจริงไม่คิดรอฟัน ดาเรือจานนั่งนะได้ซื้อ ละเคยละจริงนะมัน ไปเป็นตาบื้อเลยให้ลองจับมือเด้อไปด้วยกันพี่จะพาไปลงใต้ไปเที่ยวทะเลนะโดเรือตั้งเกดบุปะกาดังที่จะมา ดูได้
ตกมึก ได้มึกทุกวัน
ดู ทุกวันนี่จะมานะลงใต้ไปเที่ยวทะเลนะโดเรือตั้งเกดดูปากกาดังนะนะลงเดินน้ำเนื้อทุกวันนะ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 เออ เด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  เอเอเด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  นี่ นี่นี่เดเดเด เอเอ ว่าโออาโอเอ นอมานานา นะ
จะไปไม่ไปไม่
นะนะนะย่ำนอนเดียงตานี่แต่ข้องดีๆไหว้นะท่านนครสิ ลามานาบา นั่นนะ ตาแดงโดเดงอับปลายไม้ใบไม้ นะนะนะ พี่จะพาไปลงใต้ไปเที่ยวดาเรดาดูเรือดังเกปาปูปากาลังดาดาดาเมื่อนาง ทุกวันนะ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 ด้วยกันน้องเมื่อนี่นะนะน้องน้องนุ่มโนลา ด้วยอันนามาดูตาประเพณีนะนะนะยกตาประเพณี
ให้ซองเรานี้
เราดอนนี่
รักกันตลอดไป
ไม่ได้เลยว้า ว้าโอ้ว้าโอ้ เน่เน่เน่
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
ครูตั๊ก ขอบคุณ ที่ยัง เธอนั้นยืนข้าง ใจ ขอบคุณ ตึง
Moonlight.
เพื่อนๆครับ เรา
เพื่อน
ที่พักใน ศูนย์ฝึก ทหารใหม่
อาหารใหม่
กองทัพเรือนะฮะเต็มหมด
เต็มหมด
เต็มหมด
ซึ่งก็ทราบอยู่แล้วล่ะเมื่อกี้เราก็ไป จองที่บักด้านนอกก็เอาที่
ใกล้ๆกัน
ที่
สบายๆนะไม่ต้องวิวไม่ต้องมีทะเลหรอกเพราะ
อ่า
เราอยู่ตรงนี้จนดึกดื่นแล้วก็กลับไปนอนพรุ่งนี้เราก็มากินข้าวเช้าที่นี่เนาะ
อ่า
งั้นก็ประมาณนี้ครับพาเพื่อนๆมา
เที่ยว
เที่ยวมาชมในพื้นที่ของทหาร
สัตหีบ
หีบ
แล้วเมื่อกี้โดโด้ก็ร้องเพลงอะไรต่างๆก็
อืม มีความ
ปิดคลิปไม่ได้เขากำลังสนุกสนานกันอยู่แล้วก็กลับก่อนเดี๋ยวผมมีภารกิจไปตัดคลิปอีก
ไป
แล้วก็ตื่นแต่เช้ามาที่นี่ใหม่พรุ่งนี้เราก็ไปเที่ยวกันต่อนะครับ
โอเคค่ะ
เจอกันคลิปต่อไปคร
สวัสัดีค่ะบ๊ายบาย
บพี่โดครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
We wanna chase the night, wanna dance to the light,
เมื่อกี้ตัวอะไรวิ่งตัดหน้า
pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
มีตัวอะไรวิ่งตัดหน้าไม่รู้เสือ
Never sleep, never stop.
เสือ
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.